ต่อกันที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นผมอ่านข่าวนี้รู้สึกเศร้าสลดจริงๆนะครับ
ทางหลังนี่บ่เป็น
อุบัติเหตุรถยนต์กระบะของร้อยตรีสังกัดกองพลทหารปืนใหญ่ขณะที่เดินทางกลับรับครอบครัวจากที่ลพบุรีนะครับพาครอบครัวไปจัดงานงานแต่งที่จังหวัดศรีสะเกษปรากฏว่าระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุพุ่งชนต้นไม้นะครับมีผู้เสียชีวิตสี่รายแล้วก็บาดเจ็บจำนวนมากด้วยนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรไพรอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษได้รับแจ้งนะครับเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะพุ่งชนต้นไม้ตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรไพรเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้อเชฟโรเลตหมายเลขทะเบียนผอพึ่งจอจานหนึ่งแปดเจ็ดห้าชลบุรีพุ่งชนกับต้นไม้สภาพพังยับเยินนะครับตรวจสอบมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสี่รายประกอบด้วยร้อยตรีนิติดวงแพงสังกัดกองพลทหารปืนใหญ่ นางศิโรลักษณ์ดวงแพงนายเอกภพดวงแพงและนายวิทยาวรรณลักษณ์นะครับนอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสี่รายด้วยกันเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลขุนหาญนะครับจากการสอบถามหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บก็เล่าให้ฟังนะครับว่าร้อยตรีนิติผู้ตายเนี่ยนะครับเดินทางกลับจากการไปรับญาติที่จังหวัดลพบุรีเพื่อเดินทางไปต่อไปร่วมงานพิธีมงคลสมรสของตัวเองนะครับที่จะมีขึ้นวันที่สองมกราคม พอขับรถมาถึงที่เกิดเหตุรถก็วิ่งในลักษณะส่ายไปมาก่อนที่จะพุ่งชนต้นไม้ข้างทางนะครับเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าอุบัติเหตุน่าจะเกิดจากคนขับหลับในครับ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ครับ